สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจอยต๋องตะลอนทัวร์กันแล้วนะคะ วันนี้ทริปของเราก็จะเป็นวัดใกล้บ้านค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปวัดไหนคะพี่ต๋อง
วัดไม้ตาครับผม
วัดไม้ตราสมาชิการาม ก็คืออยู่ตำบลไม้ตาอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยานะคะ ก็คืออยู่ใกล้บ้านของเรานี่เองภายบรรยากาศภายในวัดก็ครึ้มมืดเพราะว่าฝนจะตก
อันนี้เราเข้ามาทางหลังวัด
ใช่เข้ามาทางหลังวัด
เพราะบ้านเราอยู่หลังวัด
ใช่ นี่ วัดนี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็มีการทำนุบำรุงใหม่ในบางจุดก็จะมีตรงนี้ นี่นะคะ วัดนี้ก็จะมีที่มีคนมาไหว้กราบไหว้สักการะกันเยอะก็จะมีหลวงพ่อมเหยง
เนี่ยข้างหน้ามีแม่แม่ตะเคียน
นี่ เนี่ยค่ะ มีแม่ตะเคียนด้วย
วันหวยออกก็จะมีคนมาพูดขอขอเลขกันเยอะ
ใช่ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณสามองค์ค่ะ เดี๋ยวเราจอดรถแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดไม้ตราสมาชิการามกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้บรรยากาศภายในวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ ท้าวเวสสุวรรณที่วัดนี้ก็จะเด่นๆเรื่องโชคลาภ ก็จะมีคนมาขอโชคลาภในวันที่ใกล้หวยออก วันนี้บรรยากาศก็จะเย็นๆ เพราะว่าฝนเพิ่งหายตกไป นี่นะคะ
มาดูทูปเทียนกันก็ได้
เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนกัน นี่ก็จะมีจุด ดอกไม้ธูปเทียนนี่นะคะ ไม้ธูปเทียนไหว้สักการะ ก็จะมีเทียนประจำวันเกิดก็จะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ชุดละสามสิบเก้าบาท อืมของสักการะก็จะมีเทียนที่เป็นสีประจำวันเกิดธูปเก้าดอก แล้วก็มีผ้าสามสี แล้วก็มียันด้วยนะคะ ของพี่ต๋องนี่วันอะไรคะ
วันจันทร์ครับผม
ต้องเป็นสี
สีเหลือง
เหลือง
แต่ผมเอาอันสีสีเขียว
โอเค
เอาสีที่ชอบครับ
ได้ค่ะเราก็มาจุดธูปกันก่อน
พาพาผู้ชมดูพาเวสสุวรรณดูในวัด
ได้ค่ะ นี่นะคะ ท้าวเวสสุวรรณของวัดไม้ตราสมาชิการามก็จะมีทั้งหมดสามองค์ มีสีเขียว นี่นะคะ สีดำ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีองค์สีแดง นี่นะคะ ท่านใดที่สนใจก็มากราบไหว้กันได้นะคะ ที่วัดไม้ตราสมาชิการามอยู่ตำบลไม้ตาอำเภอบางไทรอยุธยานะคะ บรรยากาศภายในวัดก็สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน ด้านในก็จะมีหลวงพ่อมเหยงนะคะ เป็นหลวงพ่อประจำวัดที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ ส่วนด้านในนะคะ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อมเหยงของวัดไม้ตราสมาชิการามนะคะ นี่ ด้านในก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยสดงดงามมากนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำนุบำรุงอยู่ยังไม่เสร็จ ตรงนี้จะเป็นจุดให้เช่าพระนะคะ มีตั้งแต่ยัน แล้วก็ในตู้นะคะ อย่างรุ่นนี้ก็จะเป็นลงยาสีแดงสองเก้าเก้า นี้ก็จะเป็นอะไหล่ทองร้อยเก้าเก้า มีนี่นะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณของวัดนี้ก็จะราคาเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็มีหลวงพ่อมเหยงนะคะ อืม ด้านในนะคะ สวยงามมากค่ะ ก็จะมีตรงนี้จะเป็นจุดทำบุญกระดิ่งช่อฟ้านะคะ แล้วแต่จิตศรัทธาว่าใครจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ ตรงนี้ก็จะยกช่อฟ้าประมาณปีหน้านะคะ ปีหก ปีห้าเก้า ปีหกเก้า ช่อฟ้าของที่นี้นะคะ แล้วก็จะมีของให้ตีกันด้วย มีตู้ไปรษณีย์ส่งบุญชำระหนี้ส่ง แล้วก็มีตอนนี้ก็จะให้เราหยอดลงไปแล้วก็มีเสียงนะคะ แล้วก็ยังมีรอยพระพุทธบาทให้เราบูชาอีกด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ จิตรกรรมฝาผนังของที่นี่ก็ยังไม่เสร็จกำลังทำอยู่นะคะ มาดูที่หลวงพ่อมเหยงนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ เป็นหลวงพ่อประจำวัดไม้ตาสมาชิการามนะคะ คำบูชา ก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ มากราบไหว้ที่วัดสมาชิการามก็ มากันได้ทุกวันนะคะ ที่นี่เปิดทุกวัน หรือว่าใครที่มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็แวะเข้ามาด้านในได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับจากวัดไม้ตาสมาชิการามกันแล้วนะคะ ท่านใดนะคะที่ อยากมากราบไหว้สักการะบูชา ท้าวเวสสุวรรณสามองค์ของที่วัดไม้ตาสมาชิการามนะคะ ที่นี่ก็มาไม่ยากนะคะ ก็มาทางเส้นเสนาสามโคกตรงมาแล้วก็พอถึงสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ก็ ถึงตลาดนัดไม้ตา แล้วก็ อ่า เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยก็จะเจอวัดค่ะ นี่นะคะ นี่ให้เราเราจะให้ชมอีกทีนะคะ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณสามองค์นะคะ ของที่วัดสมา วัดไม้ตาสมาชิการามนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็ ยังไงก็ให้ทุกท่านนะคะ อ่า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจจอยต๋องตะลอนทัวร์ได้นะคะ ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ แต่วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อที่วัดนะคะ เป็น หลวงพ่อชัยมงคล โสพลมุนี หลวงพ่อมเหยงนะคะ สวยงามมากเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นปีนักษัตรของแต่ละราศีนะคะ ก็มีปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเสง แล้วก็มีปีมะเมียนะคะ นี่นะคะ ปีแพะ ปีวอก ปีจอนะคะ แล้วก็ปีกุล